โอ้ โดน แพ้ปะ เป็นบาทอยู่ปะ แค่อยู่มันกัดให้เห็นนั่งพ่อมีโตตีใส่อยู่เนาะ โอ้ยโดนครับตัวนี้ โดนเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นตัวเล็ก กัด ซิงกิ้ง NC สามนิ้วอยู่บ่ของยานะ ฮะ สองนิ้วครึ่ง นี่กัดแห้งเถอะ ประกาศครับ ปลาใส่เลยนี่ นี่หนังรถตัวเลย ตามรากกระสูบใหญ่ ตามรากกระสูบใหญ่คลองห้วยเดือ โอ้ยโดนครับตัวนี้โอ้ใสสวย อ๋อ อ๋อกระสูบไซสวยครับตัวนี้ ฮะ เออ ไซสวยครับตัวนี้ มาได้ไงวะ โอ้ ว้าวพี่ปิ๊กจ้ากระสูบจุด โอ้ ตัวนี้เกือบโลอ่ะทิว อ่า <laughs> โอ้เกือบโลเว้ยตัวนี้ น่าจะแปดได้อ่ะ <laughs> เห็นมันดินน้ำอยู่อยู่หันตีเข้าไปใส่ในกอหัน มันครึ่งโลหมดดิ สี่ขีด เออ ห้าหกได้ครับ ครึ่ง หนึ่งปอนด์ครับ ตามล่ากระสูบจุดใหญ่ ตัวนี้น่าจะ เจ็ดแปดได้ครับตัวนี้ กัดซิงกิ้ง NC สวยงาม โทรศัพท์มาบ่ถ่ายรูปหน่อย โอ้ยมันบ่มีหมองตีเลยเนาะอยู่ฝั่งนี้
บ่เปลี่ยนคือฟังเนาะ มันหายกัน
เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูป จะได้เอาไปเฮ็ดปกคลิป โอ้ตัวนี้ เจ็ดแปดได้อยู่ได้นี่ตัวนี้ ตัวนี้แหละกระสูบจุดที่อ้ายตีใหญ่ที่สุดในชีวิตนี่ ตัวนี้แหละมีแต่เถื่อๆมีแต่เครื่องโล่ เอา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 เครื่องโตนะ
กล้องบ่อยากเกลียง
เดี๋ยวมึงดู เออว่าเป็นยัง เอาเอาใส่ไว้ไอ้ตัวนี้อ้ายจอง
สงสัยย่านเขาพุ่มแหน่ เดี๋ยวเราไปไล่ลง
เบ้ยโลนึงคุ้มแล้ว ขึ้นมาไหวไปล่อหมื่น ต้องยู่ว่ะยู่ตัวกันขึ้น แม่ทางมาบางอย่างเดี๋ยวปีด มันมาฟรีอยู่เทิงนี่ปีดมาขึ้นเนาะ
มันเหยียบหนาตรงนี้มันเลย
โอ้คันเบ็ดกูเจ็บหักห้ามเลย เอา อยู่เด้อ
มันอยู่ไหลลง
เดี๋ยว
วิ่งน้ำให้
กลับละ โอ้ยมันมีจังหวะหันเนาะ
กูปล่อยลงมาก่อน ปล่อยปล่อยลงมาเอา
เอาไหมบ่
คอยตั้งรักอยู่เนาะ
นี่นะมันมีจังมาจังหวะนี่พอดีนี่ ตัวเต็มอยู่นะ อ้อมขึ้นทางไหนดีวะ โอ้ยจังเดี๋ยวจะขึ้นวะเดี๋ยวเอาดึงไกลๆ
มันนักเลย
นี่
มันนัก แว่นตาเหยียบนะ
ฮะโหนี่มันสูงโพดสั้นโพดสั้นแห้งอีหลีดิอยู่นี่ ต้องต้องทางไม่แห้ง
พูดแล้วคำมาคอยไปนั่งรักอยู่รถไฟดู
เออ เอาใหม่กันนะ
นี่แล้ว มันว่าค่าหักโอ้จนสาด เครื่องก็ไว้
ดึงออกเออ
ยันเกียงขึ้นมายังที่ไม่ได้
ห่วย
ยันเกียง
มือนั่นแล้ว <laughs> มือนี่หลีแล้ว
นี่คือเขา
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
พอจากน้ำพัก
<laughs> โคตรห้า มันจะขึ้นแห่งปะนะ เอาไปยุ่งวะ เฮ้ยมาตั้งหลักอยู่ทางกันนี่รถไหลดิ
ไป
เออจังสิ เออต้องทางออกตัวไกล มันต้องทางขึ้นนี่สิ ว่าทำมาขึ้นจ่อๆเว้ย ว่ามันบ่มีห้างยางแค่นี้เนาะ หลุดปืดโหลดของยานี่ ตูนตัวนี้ กระสูบเล็กครับ เที่ยวพี่เที่ยว เที่ยวโอ้ไปตีอยู่มุมพูน เอาเอาปลาใส่ไปไหน ตีมุมหันเด้อหันหันมันกัดอยู่หันมันกัดเบ็ดไอ้อยู่ที่บางอย่างนี่
โป่งมันปะ
เออ <laughs> พูดอะไรบ้วนอยู่พูดเห็นป่ะพูดบ้วนแบบไงดิ
จะเกี่ยวขึ้นได้บ่ได้ ที่ตั้งหลายตั้งแหลมก่อน
ฮะ
ยี่สิบ
<laughs> โอ้ยโดนตัวนี้โอ้ใสสวย โอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกาะเฮ้ย ไอ้ปางบรุษว่ะ เกาะกิ่งไม้ว่ะ ไม่ให้จังไดดีวะ ปลายังค่าอยู่ทิว ดู <laughs> อ่าหลุดแล้วครับหลุดแล้ว โอ้ยอย่าอย่าเข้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 าออกมา โอ้ยอย่าเข้าไหม ห่วย เฮ้ยบยานเว้ย ว้าวใส่สวยได้สองตัวแล้วจ้าวันนี้ กัดซิงกิ้ง NC ว้าว ตัวนี้จะไซส์สี่ได้นะ สี่ขีด กัดซิงกิ้ง NC สวยงามมาก สรุปว่าวันนี้โอ้ มาอยู่ตัวนี่มันนี่ ได้ไซส์ใหญ่สองตัวครับ
คุ้มก็ไม่นั่น
สรุปว่าวันนี้ได้ไซส์ใหญ่สองตัว ตัวนี้น่าจะมีสักเจ็ดแปดได้ ตัวนี้น่าจะสี่
สองตัวร่วมกันยังบ่เกินโลครึ่ง
โลโลกว่าโลกว่าอยู่ ตัวงาม นี่ตัว
จังหวะ ของข่อยบ่แม่นได้สองตัว
นี่ ไปตี ไปตีอยู่เขื่อน